กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลทางใต้และก็ทางเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ในประเทศและก็ต่างประเทศที่กำลังรับชมอยู่พี่น้องจ๋า มื้อนี้เมื่อยแฮงพี่น้อง และก็สิฟ้าวเฮ็ดคลิปแบบเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เพราะว่ายังบ่ได้เอางัวเข้าคอก4 โมงแลงเลยพี่น้องจ๋าช่วงเช้าก็ไปรับจ้าง เสียหญ้าบักพริกเครื่องมือ ช่วงบ่ายก็ไปเก็บพริกกลับมาก็ฟ้าวมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า งัวก็ฮ้องอยู่ว่าซั่นจะเข้าคอกอยากอัดคลิปก็อยากอัดคลิปเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะแม่บายศรีนกยูงเนาะพี่น้องเนาะแม่บายศรีนกยูงนี่ผู้ข้าเคยพาเฮ็ดพี่น้องไปแล้วโดนแล้วแหละพี่น้องตั้งแต่ปีกายแล้วแหละแต่ผู้ข้าบ่เคยเอาริบบิ้นเฮ็ดมื้อนี้ผู้ข้าอยากลองเอาริบบิ้นเฮ็ดพี่น้องจ๋าบ่ฮู้ว่าสิออกมาสวยงามแนวใดเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า แม่บายศรีหางนกยูงเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือริบบิ้นมื้อนี้ผู้ข้าเลือกใช้เป็นริบบิ้นสีแดงเด้อพี่น้องจ๋าผู้ใดมีริบบิ้นสีหยังอยากใช้สีหยังก็เอาตามสะดวกเลยเด้อจ้าอันนี้ก็ห่อนิ้วบายศรีแบบประยุกต์ไว้แล้วเนาะจ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือลวดเบอร์18เด้อจ้าแล้วก็มีลวดเล็กเบอร์22เด้อจ้า22นี่ประมาณนี้เนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็เริ่มเลยพี่น้องจ๋า ม้วนเป็นนิ้วบายศรีก่อนเลยจ้า ม้วนเป็นนิ้วบายศรีโบราณเด้อจ้าอันดับแรกโอ้ยคือมืดแท้ โทรศัพท์ค่อยคือมืดแท้พี่น้อง ม้วนเป็นนิ้วบายศรีแบบโบราณเนาะให้มีรูไว้เด้อจ้า ให้มีรูตรงนี้ไว้บ่ โทรศัพท์กับโบซัดปันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม็กไว้แล้วก็ใช้ริบบิ้นเนาะจ้า ห่ออันนี้จะใช้ริบบิ้นแค่ชั้นเดียวเด้อจ้าห่อชั้นเดียวจ้าห่อเป็นนิ้วบายศรีประยุกต์แบบนี้เด้อจ้า แม็กให้เรียบร้อยจ้า หลังจากนั้น นำลวดเบอร์22เนาะพี่น้องเนาะเป็นลวดน้อยเนาะ มาม้วนใส่ริบบิ้นเนาะ ม้วนเป็นนิ้วบายศรีนั่นแหละจ้ะนี่ม้วนใส่ริบบิ้นเลย เป็นแบบนี้เนาะจ้ะ พยายามม้วนให้แบนๆๆบ่ต้องให้กลมเด้อริบบิ้นนี่บีบไปพร้อมก็ดีพี่น้อง เอาโทรศัพท์ค่อยแจ้งอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะคือทรงอยากมืดๆ โทรศัพท์ก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดแบบนี้ไว้ทั้งเบิด3ชิ้นเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ริบบิ้นเนี่ยเอามาห่อไว้เป็น3ชิ้นอันนี้เราใช้เป็น แม่14 15 16 12 13 11แล้วแต่เฮาเลยเด้อจ้า หลังจากนั้นก็เริ่มเฮ็ดเลยเนาะ หลังจากนั้นก็เริ่มม้วน ใบตองเป็นนิ้วบายศรีเนาะ ลักษณะแบบนี้2ชิ้นเด้อค่ะ ผู้ข้าสิไปเร็วเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่ได้อธิบายละเอียดหลาย แม่บายศรี นิ้วบายศรีโบราณแบบนี้สองอันเด้อจ้า ประกบเข้าหากันอย่างนี้จ้า จ้า ตอนที่ประกบนี้ เราจะเอาลวดเสียบเข้าไปในนิ้วบายศรีเด้อจ้า เสียบเข้าไปตรงกลางนี่ก็ได้จ้ะพี่น้องนี่ หรือว่าสิเสียบเข้าไปในนิ้วบายศรีเลยก็ได้ อ่ะ เสียบเข้าไปเลยดีกว่า นี่ ลวดเบอร์ 18 เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เอานิ้วบายศรีโบราณสองอันประกบกันแนวนี้จ้ะ ใช้แม็กแม็กไว้ ใช้ใบตองห่อแบบนี้ เป็นลักษณะแบบนี้เด้อจ้ะ ห่อแล้วก็แม็กลงไปอย่างนี้เด้อ พอห่อแบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่ตัวนี้ลงไปเลย ริบบิ้นที่เฮาเฮ็ดเตรียมไว้สามชิ้นนะพี่น้อง ให้เหลือลวดเหลือไว้แนวนี้เด้อ เพื่อเฮาอยากเสียบดอกไม้ตกแต่งเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าไผคิดว่าเจ้าของสิบ่ได้เสียบดอกไม้ตกแต่งก็บ่เป็นหยังเนาะ นี่ แล้วก็เปียลงมาอีกประมาณสองชั้นเนาะ พอได้แบบนี้แล้วก็เล็มทั้งข้างออกเด้อจ้า ทั้งสองข้างเด้อ เจียนออกให้เรียบร้อยเนาะจ้า พอได้แบบนี้เสร็จ บัดนี้พลิกมาด้านนี้เด้อจ้า พลิกกลับด้านเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า พลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านมาแล้วก็ใส่ใบตองห่อนั่นนี่จ้ะ ห่อหนึ่งอันแล้วก็ใส่นิ้วบายศรีที่เฮาเตรียมไว้ประกอบเข้าไปเลยจ้ะ มันจะสั้นไปไหม มันจะสั้นไปนิดนึงนะนี่พี่น้องจ๋า ขอเพิ่มนี้แป๊บหนึ่ง มันจะสั้นไป ขอเพิ่มคอนี่ลงมาอีกนิดนึง ย้านมันสั้นโพด เพิ่มมาสักอันหนึ่งแหละ ก็เพิ่มฝั่งนี้สักสองอันแล้วกัน สามอัน เมื่อกี้ว่าสองอัน บัดนี้เพิ่มมาเป็นสามอัน <laughs> เพิ่มมานิดนึงนะจ๊ะ สามสี่อัน อ่ะ สักสี่อันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าช่อแม่บายศรีเลยจ้า เวลาเข้าช่อก็เข้าช่อแม่บายศรีแบบประยุกต์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ห่อมันแบบนี้เลย แม็กหน้าหลังให้เรียบร้อยพี่น้องจ๋า ฮะ
อันไปเก็บพริกซอยแน่ ว่างบ่
ขอเก็บพริกบ่จ้า จ้า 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 อยู่นี่บ่
เนี่ย ลงไปเนี่ย มองป่าไผ่นี่เด้อ ต้นกล้วยนี่เด้อ
จ้า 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 มาต่อพี่น้อง <laughs> บ่แล้วซ้ำพี่น้อง อันนี้ได้เฮ็ดยามมื้อแลงเด้อจ้า ได้เฮ็ดยามมื้อแลงต่อ มื้อกี้นี่เขาเจ้ามาเอิ้น มื้อกี้เพราะว่า ตอนที่กำลังเฮ็ดอยู่เนาะ มื้อเว็นนี่เขาเจ้ามาเอิ้นไปเก็บพริกซอยพี่น้องจ๋า มันก็ 4 โมงแลงกว่าแล้วเนาะ สวนก็บ่ไกลดอกพี่น้อง อยู่หลังบ้านนี่แหละจ้า เขาเจ้าชวนไปเก็บพริกซอย เพราะว่ามันบ่แล้ว มันสิค่ำแล้วหั้นนะ ก็เลยได้ปะพี่น้อง ปะไปเก็บพริกซอยเขาเจ้าให้มันแล้ว เพื่อกลับมาก็ 6 โมงแลงบัดนี้ กลับมา 6 โมงแลงเมื่อยก็กินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วก็เลยสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องจ๋าเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า ค้างๆ คาๆ ไว้เนาะ เงินก็อยากได้ก็แล่นไปเฮ็ดพี่น้อง สามหม่องสี่หม่อง มื้อนี้เฮ็ดเวียก เขาเจ้าเก็บพริกหั้นนะ ปกติเขาเจ้าก็บ่ได้เอิ้นดอก บัดนี้มันบ่ทันแล้ว บัดนี้มันบ่ทัน มันค่ำ 4 โมงกว่าเนาะ ตอนที่ผู้ข้าเฮ็ดให้เบิ่งแรกๆ นะ ก็เลยได้ไปซอยเขาเจ้าก่อนพี่น้องจ๋า พอไปซอยเขาเจ้าแล้ว แล้วกะกินข้าวกินน้ำแล้ว ตอนนี้กะทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ทุ่ม 40 แล้ว ผู้ข้าก็เลยสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อพี่น้องจ๋า <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า หลังจากนั้นก็เข้าช่อไปเรื่อยๆ แนวนี้นะจ้า วิธีเข้าช่อก็บ่ได้ยากเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ภาพก็อาจสิมืดแหน่เด้อยามกลางคืนพี่น้อง ยามกลางคืนไฟก็บ่ค่อยแจ้ง ไฟอยู่เฮือนนะพี่น้องจ๋า หลอดมันน้อย แม็กหน้าหลังให้เรียบร้อยเด้อจ้า จะได้แน่นเนาะ พี่น้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าเสร็จเนาะ การเข้าช่อเนาะพี่น้องเนาะ แม่บายศรีนกยูงเนาะจ้า จากริบบิ้น ตอนแรกก็ว่าสิใส่ให้มันครบหลายนิ้วอยู่พี่น้อง ใบตองห่อเฮานี่ เฮาฉีกไว้แล้วมันเบิด บัดนี้ผู้ข้าค้านลงไปตัดเว้าตามความซื่อเนาะ ก็เลยเอาแค่ 9 นิ้วเนาะจ้า 2 4 6 8 9 เนาะพี่น้องเนาะ 9 นิ้วก็มาสามารถเฮ็ดแม่บายศรีปากชามได้เนาะพี่น้องเนาะ บายศรีเทพได้เนาะ กาบายศรีพรหมก็ได้ จะเป็นตัวคั่นเนาะจ้า หลังจากนั้นพี่น้องจ๋า พอได้แบบนี้เราดัดงอจ้ะ ดัดงอแบบนี้เด้อจ้ะนี่ นี่ อันนี้คือช่วงอกช่วงตัว แล้วก็ช่วงนี้คือช่วงคอเด้อจ้ะนี่ นี่ช่วงต่อจากนิ้วบายศรีนี่หักลงจ้ะ หักคอหงส์จ้ะ หักคอหงส์จ้า นี่หักลง ช่วงตัวนี่ก็แอ่นอ่อนแอ่นออก นี่ แอ่นออกแนวนี้เด้อจ้า บัดนี้อันช่วงอันริบบิ้นทางเทิงหัวนี่ก็หักกลับหลังจ้ะ หักกลับหลังแนวนี้จะงอไปเลยจ้ะ นี่ ส่วนลวดที่เหลือนี่เฮาจะไว้เสียบดอกไม้ตกแต่งเนาะจ้ะ เพื่อความสวยงามเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ได้ลักษณะของหงส์แล้ว เดี๋ยวผู้ข้าสิตกแต่งดอกไม้ให้เรียบร้อยเนาะจ้า และมาเบิ่งนำกันว่าออกมามันจะสวยบ่เนาะจ้า แม่บายศรีนกยูงหรือแม่บายศรีหงส์ทองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบัดแล้วเลยเด้อจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้ผู้ข้าก็ได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะ ภาพก็สิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง ยามกลางคืนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าพี่น้องจ๋า โทรศัพท์ก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย มึงกว่า ก็สิประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ประดับด้วยดอกพุดเนาะจ้า ส่วนนี้ก็เป็นดอกพุดเนาะจ้า ส่วนตานี่เป็นดอกบานไม่รู้โรยเนาะจ้า เป็นแนวใดเจ้าคะ คืออยู่บ่จ้า คืออยู่บ่เนาะ แม่บายศรีนกยูงจากริบบิ้นเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เป็นแนวใดก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเด้อพี่น้องเจ้าขา ว่าถืกอกถืกใจพี่น้องบ่เนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อเจ้าค่ะพี่น้องจ๋า ขอบอกขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามที่รับชมเนาะจ้า ผิดพลาดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องเจ้าขา ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า